เมื่ออุปมาแล้วพระองค์ก็สรุปว่าเอวะเมวะโขอัคคิเวสนะดูก่อนอัคคิเวสนะฉันนั้นเหมือนกันแล ยังตังเนกขัมเมนะยาตับบัง เอกัคคตาจิตอันใดอันบุคคลพึงรู้ได้ด้วยเนกขัมมะเนกขัมเมนะดัตตบังพึงเห็นได้ด้วยเนกขัมมะเนกขัมเมนะปัตตบังพึงบรรลุถึงได้ด้วยเนกขัมมะเนกขัมเมนะสัจฉิกาตบัง พึงกระทำให้แจ้งได้ด้วยเนกขัมมะตังวตะ ชยเสโนราชกุมารโรกามมัชเชวสันโต ส่วนราชกุมารชยเสนะ อยู่ในท่ามกลางกามคุณ กาเมปริพุนชันโตบริโภคอยู่ซึ่งกามคุณกามวิตเกหิขัจฉมาโน ถูกกามวิตกทั้งหลายเคี้ยวกินอยู่ กามปริลาเหนะปริไดหะมาโน ถูกความเร่าร้อนคือกามคุณเผารนอยู่กามปริเยสนายะอุตสุโกเป็นผู้ขวนขวายเพื่อการแสวงหากามคุณ ยสติวาจักรู้ก็ดีทักขติวาจักเห็นก็ดีสัจฉิวากริสติจักกระทำให้แจ้งก็ดีซึ่งเอกัคคตาแห่งจิตอันนั้นอิติดังนี้เนตังฐานังวิชตินั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้นะฮะเนตังฐานังก็นะ นะเอตังฐานะอันนั้นเหตุอันนั้น ไม่อาจจะมีได้นะเพราะว่าเอกัคคตาของจิตนี้ต้องอาศัยเนกขัมมะนั่นเอง